ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทท่านผู้ชม bet เจ็ดเต็มช่องครับ นี่ขนาดตัว K กับ A นะครับ โอ้ยเอาแถมหน่อย คูณห้าอีกเอาโชว์เข้าไปไว้สันนินจาโอ้โหไม่เข้า พยายามทำให้มันหมดแล้วนะครับ อุ้ยฟรีเกมเอามา อีกเยอะเลยท่านผู้ชม แต่ว่าจะพยายามเร่งทำทุกๆวันแล้วกันนะครับมา ฟีเจอร์ของเกมนี้ก็จะมีซามูไรกับนินจานี่แหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะผมโดย จำไม่ผิดเดี๋ยวนะดูนี่ก่อนซามูไรตัวสีแดงนะผมนินจาตัวสีน้ำเงินซามูไรจะเสกวายนะครับพวกนี้เห็นปะซามูไรจะเสกวายนะผมจะโดยจะสุ่มเสกไม่ไม่จำเป็นว่าหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งนะมันเสกถึงห้าครั้งก็ได้นะครับเออซามูไรเอ้ยถึงสี่ครั้งวะไม่รู้ว่ะ เออแต่ถ้าเข้าพร้อมกันนะทั้งเสกทั้งทัวคูณนะครับแบบนี้เห็นปะเฟี้ยวปะ โอ้ได้คูณสองไอ้เหี้ยอุตส่าห์เข้าพร้อมกัน <laughs> โอเคได้ร้อยหนึ่งอยู่ นะครับส่วน อีกตัวหนึ่งนินจาน่าจะเป็นตัวคูณนะครับผมนินจาจะเป็นตัวคูณนะครับ นินจาจะเป็นตัวคูณเห็นไหมที่มันวิ่งอยู่ข้างบนน่ะเดี๋ยวรอดูนี่อันนี้สีน้ำเงินคือนินจานะครับผมก็จะสุ่มตัวคูณนะถึงนี่ถึงคูณห้านะครับนี่คูณคูณห้าคือสูงสุดละ ที่ใช่แล้วไม่เข้าไง โดยฟีเจอร์ใน scatter ก็มีแค่นี้แหละท่านผู้ชมนะครับผมถ้าเข้าพร้อมกันสองตัวก็ได้ทั้งคูณได้ทั้ง Y นะครับผมแต่ถ้าเข้าตัวไหนตัวหนึ่งก็เป็นฟีเจอร์ของใครของมันเนาะผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วแหละเฮ้ยทำไมผมแตกดีวะเนี่ย เอาว่ะผมมาทุนสามร้อยครับเหลือห้าหมุนเลยว่ะ โอ้ที่เหลือคือซามูไรหมดเลยมา เสก Y ยับยับ ท่านผู้ชมชอบชอบให้มันเสก Y หรือชอบตัวคูณนะครับระหว่างซามูไรกับนินจาอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับว่าอันไหนดูดีกว่ากันนะครับสำหรับผมแล้วไม่รู้ครับชอบไอ้ที่มันเข้าพร้อมกัน <laughs> คือถ้ามันเข้าพร้อมกันอ่ะผมชอบเลยนั่นแหละนะครับชอบ อันนี้เติมเดียวในรอบในรอบในรอบเย็นในรอบดึกแล้วกันในรอบดึกนะครับเติมเดียวนะผมสำหรับ เกมนี้นะผมก็เป็นคอนเทนต์นี้ผมเติมเดียวอยู่แล้วนะผมก็จะบอกท่านผู้ชมมาตลอดอยู่แล้วนะผมใครที่ติดตามมานานแล้วน่าจะรู้ว่าเติมของคอนเทนต์นี้จะเป็นเติมเดียวนะผมได้คือได้เสียคือเสียเลยจบๆนะครับไม่มีการเติมย้ำจนกว่าจะแตกนะครับ โอ้หมุนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมนะมาได้คูณสามเข้าไหมอุ้ยได้บวกอีกหนึ่งว่ะ ซามูไร เสกวาย โอ้โหเสกตัวสุดท้ายเลยไกลจัด โอ้โหจบเฮ้ย อุ้ยได้ปะเนี่ย โอ้ได้คิวครับอ่ะได้อยู่น้อยหนึ่งสิบห้าบาทอุ้ยได้อีกตัวหนึ่งเอ้า ไม่จบสักทีเอามา โอเคสิบสามหมุนนะท่านผู้ชมได้มาสามร้อยเบ็ดห้านะครับ ก็ดีอยู่นะไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับใช้ได้อยู่อ่ะไปต่อท่านผู้ชมทุนหกร้อยแบบนี้ขอหมุนมือสักนิด สลับกับ auto spin ไปนะครับ ฟีเจอร์ด้านนอกนี่ก็มีนะท่านผู้ชมนะฟีเจอร์ด้านนอกนี่ก็มีนินจากับซามูไรเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับมันเข้ามันก็เหมือนเดิมนะครับเสกตัวคูณเออสุ่มตัวคูณกับเสกวายนะครับก็นี่เห็นปะซามูไรมาก็เสกวายนั่นแหละนะครับ ก็เหมือนกันกับฟรีเกมนั่นแหละไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับ เออ เสกสองตัวสวยได้ยี่สิบสองบาทก็ยังดีนะ ใครที่ชอบคอนเทนต์เกมแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมย้ำเลยนะผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายเลยที่ทำมานะครับก็รอรับชมได้เลยท่านผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ ทำทุกวันนั่นแหละจะพยายามลงทุกวันเลยช่องนี้จะจะลงดึกหน่อยประมาณสองทุ่มสามทุ่มนั่นแหละท่านผู้ชมนะจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบแปลกแนวที่ไม่เหมือนในช่องหลักนะครับ อืมผมขอแค่ เจ็ดแปดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยผมพอละแปดร้อยเนี่ยผมพอละผมว่า นะขอมีกำไรแล้วกันวันนี้ผมยับเลยนะถ้าไปดูไทม์ไลน์การเติมของผมในไลน์เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมโดนยับยับเลยนะครับอ่ะ bet หกเลยนะครับรอบเย็นล่าสุดนี้เติมไปสิบเติมครับหมดไป หนึ่งพัน ไม่แตกเลยท่านผู้ชม โดนเละตุ้มเป๊ะเลยครับมอบนะครับต้องบอกว่ามอบแบบเต็มกำลังนะครับ <laughs> เออเอ้าฟรีเกมนี่ว่า เอามาทีเลย bet หกท่านผู้ชมไป โอ้นินจาไปละครึ่งหนึ่ง <coughs> ซามูไรอยู่สามตัวไม่เป็นไรเสกตัวคูณยับยับแล้วกัน อืมตัวคูณเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ เออถ้าได้คูณห้าแล้วตัวแพงๆลงหน่อยก็อุ้ยตัวแพงๆลงหน่อย หกบาทคูณห้า สามสิบบาทก็ประมาณนี้แหละ นะก็ไม่มีอะไรเยอะ ตัวคูณนี่ก็ ยังไงอะ อุ้ยสองช่องแรกเข้าอยู่แล้วอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเข้าแบบเต็มช่องนะน่าจะดีว่ะ ตัวคูณ ไม่ลงอีกโอ้ อุ้ยคูณห้าอีกแล้วว่ะ โหได้ตัวเคเหี้ยอย่างน้อย ซามูไรยับยับ เอา ได้มาขึ้นมาหกร้อยก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเอา bet เจ็ดเลยแล้วกันนะครับไป ฟรีเกมเรามาบ่อยแล้วนะสองรอบเลยว่ะในระยะเวลาแค่หกนาทีเราได้เล่นสองฟรีเลยท่านผู้ชม ถือว่าก็ดีแหละนะครับ ดีอยู่ดีอยู่ ทุนเราก็สามร้อยนะครับตอนตอนนี้เราก็มีหนึ่งเท่าตัวหกร้อยโอเคเลยท่านผู้ชมถือว่าแจ่มแมวครับ โอ้ย ฟรีเกมอีกแล้วโอ้มันมาบ่อยอ่ะเอามาดิ เออ bet เจ็ดนะรอบนี้ไล่มาเลยห้าหกเจ็ดท่านผู้ชมตาม step ของฟรีเกมตาม bet เลยครับ มา โอ้เสกวายก่อนนะรอบนี้ ซามูไร สองตัวว่ะโอ้ไม่เข้าด้วย ตัวคูณมาดิ คูณห้า โอ้ได้เคเฮียเบาจัด เฮ้ย คูณสาม โอ้โห น้อยจัด ขอได้ถึงแปดร้อยเนี่ยผมพอเลยนะเอาจริงอ่ะผมไม่ไปไกลนะอ่ะคูณห้ามาดิ ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เอ้ยวายหนึ่ง ขอใกล้ๆกันดิเอออันนี้เข้าแน่นอนครับได้สวยแปดสิบสี่บาท เจ็ดร้อยแล้วอีกแปดสิบบาทไปพอเลย ปีนี้พอเลยเฮ้ยได้ว่ะท่านผู้ชมได้ถอนแล้วว่ะ เออตั้งแต่บ่ายยันเย็นยันดึกนะครับน่าจะรอดเติมนี้แหละผมว่า น่าจะนะ ผมว่าน่าจะแล้วแหละออกนี่ผมก็น่าจะถอนแล้วแหละเนี่ย อุ้ยเข้าหน่อยดิ คูณห้าไหว โอ้โห ดูมันให้ผมดิโอ้อาอย่างน้อยก็มาวะอีกสามสิบบาท ซามูไรจัดให้ เสกหนึ่ง เสกสองติดติดสวยได้อยู่แล้วเสกสาม หุยสามตัวหุย เต็มช่องว่ะไอ้เหี้ยเสกสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เรียงแถวเลยเรียบร้อยห้าร้อยสิบเอ็ดบาทท่านผู้ชม bet เจ็ดเต็มช่องครับ นี่ขนาดตัว K กับ A นะครับโอ้ยเอาแถมหน่อย คูณห้าอีกเอาโชว์เข้าไปไว้สันนินจาโอ้โหไม่เข้า <laughs> ได้ถอนว่ะท่านผู้ชม